สวัสดีค่ะ เย้
วันนี้อยู่กับเรานะฮะ MC Review
สวัสดีค่ะ MC อ้อมค่ะจากเพจ Lifestyle by ออมมี่ค่ะ
ครับผมและนี่ครับ MC ไม่เอกครับ
ได้แล้วก็ด้านซ้ายมือสุดนะคะขอต้อนรับน้องใหม่ของเราค่ะ ชื่อว่า
เอ็ม ซี เอ็ม ค่ะ
เอ นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านยำมันปลา เย้
อยู่กับเจ้าของร้านคนสวยของเรานี่เล
นี่นะคะ
ย
เอ๊ะก็เป็นพี่ตุ๊กตาเล
พี่ตุ๊กตาอ่า
ยโอ้โห
วันนี้ครับพี่ตุ๊กตาเชิญเรามากินยำที่เรียกได้ว่าอร่อยเป็นหนึ่งในพัทยาเลยนะไม่เป็นสองรองใครเลยนะสำหรับพวกเราเราก็ว่าอร่อยแหละวันนี้ต้องอร่อยแน่นอนดูจากหน้าตา
เออ ใช่ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของวัตถุดิบนะคะเขาเน้นในเรื่องของความสดความใหม่นะ แล้วก็เมนูคือมีเยอะมาก ไม่เอกก็ดูดิ
ยังไงยังไงอ่ะมีอะไรบ้าง
ยังไงคุณแอมมีเมนูอะไรบ้าง
เอานี้เลยเอาอย่างที่เห็นก่อนเลยนี่ด้านหน้าของเราวันนี้จัดอะไรมาบ้างครับพี่ตุ๊กตา
อ่ะที่จะ
อ่าตัวนี้นะคะเป็นยำเต็มเลค่ะจะรวมของสดนะคะ
ยำเต็มเล
ยำเต็มเลคือมาทุกอย่างในทะเลอ่ะที่เขาบอกว่ามีทุกอย่างในทะเลมารวมที่นี่ค่ะ
อ่า อ่าคือ
ค่ะปังปังปังน้ำพริกค่ะลูก
ยำเต็มเลตัวนี้นะฮะเรียกได้ว่าในทะเลมีอะไรเนี่ยพี่ตุ๊กตาจับมาใส่ในจานนี้หมดเลย
ใช่ค่ะถ้าเกิดดูดีๆนะคะ
นะ
ในนี้จะมีปลาฉลามอยู่นะคะ แล้วก็
ใช่
<laughs>
ใต้นี้นะ
เหรอคะ
หอยแมง
บ้าบอฮะอันนี้คือ
เห็นดีๆนะคะตักไปลึกๆโลมาแล้วก็มานะคะวานบูด้าแล้วก็มีไม่ใช่อะ
อ่า
สิ่งที่มันซื้อจะมีทั้งหมดเลย
อันนี้ ถามก่อนว่าจานนี้ฮะเห็นใหญ่ๆหน้าตาน่าทานแบบนี้ราคาเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
บ้าบอ
โอ้ถูกมากแก
สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะเอาให้คุณอ้อมเอาให้คุณผู้ชมดูหน่อย
แต่
ต้องยกต้องยก
นี่
มีทั้งปูโอ้โห
ยำโยยัวจ้า โอ้
นี่อ่ะ
ปู
มีทั้งปูมีทั้งเรียกได้ว่ามีทั้งกั้งด้วย
มีก้างมีหอยแค่รงนะคะ
ใช
แล้วก็ยังมีอะไรมีกุ้งสดด้วย แล้วก็ยังมี
และนี่เป็นปากกล่อง
ปลากรอบนี่
นี่อ่ะ อันนี้คือสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองคือจานใหญ่เท่านี้เลยนะฮะมาที่จานถัดไปอันนี้เป็น
ใช่
อันนี้สามไข่เลยค่ะ
ยำสาม
อ๋
ยำสาม
ไข่
อ
ไข่ค่ะคุณดู
มีไข่อะไรครับไข่แมงดาไข่ปูไหมคะ
ไข่อะไรอีกไหม
แล้วก็
ปลา
ก็ไข่ปลาเรียวเซียว
อ่าไข่ปลาเรียวเซียวหรือไข่ปลาริวกิวนี่อ่ะ
เดียวหรือบาง บางที่ ฟิวนั่นเองนะคะเมนูถัดมาเมนูนี้โอ้โห
แน่นอนเห็นแบบนี้ยำปลาสวายแน่นอนแน่
เดี๋ยว
เดี๋ยวปลาแซลมอน
บ้ายำปลานิล
โอเค
มันน่ารักจังเลยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่
น่ารักเหรอ
แซลมอนอยู่อ่า
ดูค่ะคุณขาคือแบบดิฉันอยากจะกดกล้องไหมคุณดูมากเลยนะแบบ
อ่า
เฮ้ย
ฮึบนี
สุดมา
่
ก
อ่า
รอมาดูออกมาเนี่ย
มาถึงยำต่อไปบ้างอันนี้
ยำอะไรคะ
ดูแบบนี้เห็นเลยว่า
ยำคนเย็บไม่ใช่
ไม่ใช่ครับยำเป็นปลาเจ๊ครับแม่ก็ยังไม่ใช่
ยำหอยนางรม
เรียมหอย
ว้าว
หอยนางรมเป็นบุ่มเป็นบมอยู่ตามซอกหิน
คือเฮ้ เฮ้ เฮ้เอ๊ะไม่ต้องไปถึงหัวหินก็มีนะฮะอ่ะ
หอย นางรมเป็นบุ่มเป็นบมอยู่ตามซอกหินจะหยุดไหมจะหยุดไหมไม่บอกหยุดก็คือไม่หยุด
อันนี้ คือ ไม่ต้องกินมั้งวันเนี้ย
ทำยังไงถึงจะได้หอยกินทำยังไงจะได้หอยกิน
เอ้ย เอามาวางคืนจะได้กินแล้วเออ
ทำยังไงต่อล่ะ เขาบอกต้องเอาไม้แคะหิ น จะได้กินหอย
นี่ฮะคือยำหอยมาครบเครื่องมากเลยทั้งหอมเจียวทั้งอันนี้เขาเรียกยอดอะไรนะกระถินใช่ไหมฮะก็มีมาครบเครื่องมากมาอันนี้เขาว่ามาแล้วขาดไม่ได้เลยเมนูนี้
เออ ใช่ อะไรคะพี่พี่ตุ๊กตานี้คือ
อ่าทอดค่ะหมูสามชั้นทอดนะคะเราจะเป็นอ่าสูตรพิเศษ
หมักสูตรพิเศษคือเป็นสูตรเด็ด สูตรลับไหมฮะ
ใช่ สูตรพิเศษนั่นก็คือรสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นั่นเองค่ะ
<laughs> อ่ะ
ลูกค้ามาคือลูกค้าต้องลุ้นแล้วว่ามาวันนี้จะเจอรสชาติยังไง
มันจะรสชาติเค็มไหม
อ่า
หวาน
เรียกได้ว่าปรับตามใจคุณลูกค้าไปในแต่ละวัน
ยอกยอก ไม่เอาเนี่ยมาดู
<laughs> มาถึงเมนูนี้อ่ะ
เมนูนี้ค่ะอะไรคะ
ต้มเล้งค่ะ
ต้มเล้ง
นี่ เล็งไว้นานแล้วจานนี้
อันนี้ต้องบอกว่าใครแบบมีสายแอลกอฮอล์นี่ชอบนะ
กับแก้มกับแก้มเลย
คุณสดแอลกอฮอล์แล้วก็เมนูนี้ค่ะคือเมนูอะไรคะ
ข้าวเหนียวอัญชันค่ะ
ข้าวเหนียวอัญชัน
สีสวยๆแบบนี้
ข้าวเหนียวเขาก็ใส่ใจอ่ะเป็นอัญชันแบบว่าน่าทาน
ใส่ใจ
อ๋อ
มาก
ใส่ใจได้แค่มอง
โอ้ยใส่
ไม่ต้องกิน <laughs>
แล้วก็เมนูนี้เด็ดจริงๆนะคะฝากกันด้วยนะคะสำหรับเจ๊อ้อม ปลาร้าแจ่วบอง นะคะอร่อยมากนะคะสั่งได้นะคะราคาหกสิบเก้าบาทโคตรแซ่บนะคะแล้วก็ยังมี นะยังมีพริกทอดด้วยนะคะช่วงนี้แม่ค้าร้อนเงินนะคะสั่งเลยค่ะอร่อยทุกอย่าง
เอ็ม ซี ร้อนเงินนะฮะช่วงนี้อ่ะมาถึงวันนี้ครับมาถึงร้านยำมันปากทั้งทีได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ เรียกเช็คบิลปุ๊บคือคุณจะมีสิทธิ์นะคะได้จับของรางวัลไหนจับไข่
จับอะไรอ่ะจับอะไรจับอะไร
เขาจะให้จับไข่จับไข่เจ้าของร้านไข่
เฮ้ย
จับไข่
อ่าเป็นแบบนี้ฮะนี่ไข่แบบนี้เลย
นี่ นะ ใช่เขาคุณคุณก็จะได้สิทธิ์ล้วงไข่ด้วย
ไม่ใช่ฮะล้วงอันนี้คุณล้วงผิดอ่ะอันนี้
นี่ค่ะ
ซึ่งจับไข่ไปในไข่มีรางวัลอะไรบ้าง
ใช่รางวัลแรกนะคะคือเขาจะให้เป็นหมายเลขมีตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงสามนะหมายเลขหนึ่งนะคะนั่นก็คือถ้าเกิดได้หมายเลขหนึ่งมาคือคุณจะได้มีสิทธิ์เลือกทานเมนูที่ถูกที่สุดที่คุณสั่งมาบนโต๊ะอะได้หนึ่งเมนูคือไม่ได้รวมข้าวนงข้าวเหนียวหนุ่มจีนนะ
อ่าฮะ อ่ะเป็นจานๆแบบนี้เลย
อ่าเมนูที่ ใช่ถูกที่สุดคือได้ฟรีเลยหนึ่งหนึ่งจาน
ว้าว
นะแต่ถ้าเกิดจับเบอร์สองได้นะคะนั่นก็คือแลกรับของรางวัลหนึ่งชิ้นนะซึ่งมีอะไรบ้างคะคุณแอม
อันนี้ก็เป็นกระถางนะคะปลูกต้นไม้ได้ใครที่บอกว่าช่วงเนี้ยโควิดแล้วก็ล็อกดาวน์อยู่ตอนนี้เนาะอยู่บ้านจะปลูกต้นไม้นะคะ
เออเหงาเหงา ได้ข่าวว่าที่บ้านที่ตอนนี้จะเป็นป่าเมซอนแล้วเนี่ย
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ดูงูเลื้อยลงมาแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันใส่แคคตัสใส่ปลูกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกระปุกใส่ของใส่เครื่องปรุงใส่อะไรก็ได้อย่างทุกอย่างใช่
ได้เลย อ่า
แล้วก็มีนี่ด้วย อย่างที่บอกว่าโควิดเนาะก็มีแมสนะคะแล้วก็มีเจลให้นะคะเป็นเจลแอลกอฮอล์นี่
สุดยอดเลยนะฮะ
เออนะอ่ะ แล้วก็ยังมีนะคะหมายเลขสามนะ ถ้าเกิดใครจับได้หมายเลขสามก็คือ คุณจะมีสิทธิ์นะคะ เลือกทานเมนูที่แพงที่สุดที่อยู่บนโต๊ะที่คุณสั่งมา สมมติว่าบนโต๊ะนี้เช็คบิลมาปุ๊บ
ว้าว นี่เลยสองร้อยห้าสิบแพงสุด
สองร้อยห้าสิบคุณจับเบอร์สามได้คือคุณก็สามารถสั่งเมนูฟรีไปเลย
ซึ่ง ในนี้ไม่มีเบอร์สามเลยอ๋อไม่ใช่มีฮะ <laughs> อ่ะคุณได้เบอร์อะไรสมมุติอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่มีนิดนึง เออ นี่ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเพียงเท่านี้นะ เขายังมีนี่ค่ะในเรื่องของคูปองส่วนลดมูลค่าสูงมีห้าสิบบาท
อ๋ออันนี้ก็คือจะมี
แล้วก็มี
ห้าสิบกับหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนั่นเองค่ะ
นี่ มีอีกไหมฮะของรางวัลในนี้
ของวัน
มีอีกไหมคุณอ้อม
ค่ะถ้าเกิดอันนี้มีเท่านี้
เท่านี้เนาะก็คือทวนเลยถ้าเกิดจับได้หมายเลขหนึ่งก็คือจะได้อาหารที่ราคาถูกที่สุดในจานไปทานฟรีๆเลยหนึ่งจานนะฮะหรือว่าจับได้หมายเลขสองก็จะเป็นของรางวัลเหมือนที่
ค่ะ
เอ็ม ซี แอล เอามาให้ชมเมื่อสักครู่นี้นะฮะจับได้หมายเลขสามคือจานที่แพงที่สุดในโต๊ะเอาไปเลยฟรีหนึ่งจานจับได้ก็จะมีเรียกว่าเป็นส่วนลดห้าสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทอีกอยู่ในนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่
ใช่ แล้วก็นะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากจะทานตอนนี้โอ้โหเห็นคลิปปุ๊บอยากจะทานเลยนะคะ
ยังไงดี
สามารถนะคะที่เลยโทรไปที่เขามีบริการส่งนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ของพัทยานะไม่ใช่บ้านอยู่ชลบุรีอยากกินยำมันปากโทรไปนี่โอ้โห
ใช่ ส่งนะส่งไหมส่งแต่ว่า
ส่งอยู่
ค่าค่ายำเนี่ยประมาณสองร้อยค่าส่งสอง
ใช่ค่าส่งก็ประมาณ
สองพัน
พัน <laughs> เอาเป็น
ใช่
นี่
ว่าอยากทานขับรถมาที่ร้านได้เหมือนเรานี่เลย
ใช่นะคะหรือถ้าเกิดใครที่บอกว่าอยู่ในพื้นที่ของพัทยานะก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สาม เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ แปด ซึ่งเรามีบริการ Delivery ส่งถึงที่ไปเลย
คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ทางด้านล่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ นะคะอีกสามวันเราจะยังมีโปรตรงที่ว่าสามารถทัก inbox เข้ามาที่เพจยำมันปากได้
ยำมันปากสะกดยังไงฮะ
นะ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ยำ ไว้อับยำ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ยอยักษ์สระอำยำนะนี่เขียนเลยพิมพ์ตรงๆนะว่ายำแต่คำว่ามันคือต้องแบบว่ายำมันปากเออ
อ่า มันนี้ต้องมีตัวสอเสือ
เติม
มีแบบ accent accent
กรันด้วยอ่ะ
แบบคือยังไงมันต้องแบบยำ
มันยังไงขอดูแบบความมัน
แต่มันเออ
มันยังไง
ยำมัน
อ่
ปาก
เออยำมันปากค่ะแม่
า
เออ
นี่มันจริง
ไม่เอกยังไง
ยำมัน อ่านะฮะซีเพิ่มต้องมีต้องมีเพราะว่าเดี๋ยวไปผิดร้านนะเพจของร้านยำมันปากต้องยออำยำแล้วก็มออะนอมันซอสเสือกรันด้วยแล้วก็ปออากอปากนั่นเอง
ปาก สิบแสบแสบแสบ เออ เสือ ใช่ค่ะพัทยาด้วย อุ้ยนะคะนั่นแหละให้ให้ทักนะคะมาที่ยำมันปากพัทยานะคะเพราะเขาบอกว่าจะมีโปรโมชั่นนั่นก็คือโปรโมชั่นแรกนะคะถ้าสั่งครบสามร้อยบาทค่ะแถมฟรีเลยโค้กขวดใหญ่หนึ่งขว
ใช่
ว้าว
วนะหรือนะคะโปรโมชั่นที่สองค่ะ ในเรื่องของค่าบริการการจัดส่งนะคะ คือลดไปเลยทันทีอีกครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ อ้อลืมไปค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือที่ร้านนะคะ เราก็รับสิทธิ์นะคะ ในโครงการคนละครึ่งได้
คนละครึ่งใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยอันนี้นะฮะใครที่มีสิทธิ์อยู่อย่าลืมมาใช้นะ
ด้วยค่ะ
กินยำเท่าไหร่ก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ในส่วนของวันละสามร้อยบาทตามที่โครงการกำหนดเนาะ
ใช่หรือถ้าเกิดมากับเพื่อนแม่ ถ้าเกิดมากับเพื่อนห้าคนใช้ได้ไหม
แบ่งได้ไหม
แบ่งได้
อ่าสุดยอดเลย แบ่งได้ด้วยสมมุติว่ารวมคิดเงินออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาท มี สาม คนสามารถแบ่งซอยจ่ายได้ สามสิบ เลยนั่นเอง
โอ้โห
ในพัทยานี่เห็นแก๊ปวิ่งไปมาเยอะแยะเลย ถ้าเกิดสั่งยำมันปากผ่านทางแก๊ปนะฮะ เรามีโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับเมนูที่ร่วมรายการครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เนาะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วยังมีโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง ด้วยสำหรับเมนูที่ร่วมรายการมีอะไรบ้างฮะ หนึ่งแถมหนึ่งจำได้ไหมเอ่ย
เยอะมากเลย
เยอะมาก ไปดูรายละเอียดได้ในแอปอ่าใช่
ไปโหลดแอปพลิเคชัน Grab แล้วก็ search คำว่ายำมันปากพัทยา
นะครับ ใช่นะฮะ
ใช่
หรือจะเป็นโปรโมชั่น สองแถมหนึ่ง ก็มีอ่า
ใช
หรือจะเป็นโปรโมชั่น
่
สามแถมหนึ่ง
สามแถม
นี่ เรียกได้ว่าใครที่แบบว่าอยากจะอยู่ใน safe zone ไม่อยากออกไปไหนกลัวจะเจอโควิด หรือว่าเจออะไรอย่างนี้ สั่งผ่านแก๊ปฮะ มีทั้งโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โปรโมชั่น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แถมนั่นเองนะฮะ อ่ะ
คนคะแต่อย่าลืมนะคะฝากกันด้วยนะคะสำหรับพริกทอดนะคะ อันนี้นะคะของเจ๊อ้อมนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำพริกเจ๊อ้อมนะคะ ฝากกันด้วยนะอร่อยมากนะคะแซ่บเหมือนแม่ค้าด้วยนะจ๊ะ
ขายเก่งกว่าแม่ก็ เอ็ม ซีอ้อมนั่นเองนะฮะ
เออ จะพูดเลยนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะทานน้ำพริกนะคะน้ำพริกของเจ๊อ้อมนะคะ จะบอกว่าเราไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ เพราะว่าเสียแต่ผลิตไปแล้วนะคะ แล้วก็จะบอกกันเลยนะคะ ว่ากินแล้วไม่อ้วนนะคะเพราะอ้วนทิ้งหมดเลยค่ะ
<laughs> และที่มาของสโลแกนอร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้ก็คือน้ำพริกของคุณอ้อมนี่เองนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ละวันแต่ละรอบคือน้ำพริกลูกค้าบอกเฮ้ยหนูทำไมวันนี้น้ำพริกรสชาติไม่เหมือนกันอ๋อพี่พอดีหนูลืมไปอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อ่านะฮะและก่อนที่เราจะมาชิมอาหารตรงหน้ากันเนี่ยคือต้องให้พี่ตุ๊กตาแอบฝากร้านก่อนว่าจะมาร้านมายังไงอ่า
ว่าร้านอยู่ตรงไหน
เอ่อ
อ่า
ร้านอยู่ตรงนำชัยใช่ไหมคะ
ออเดอร์เข้ารัวๆเลย
ค่ะอยู่หลังน้ำชัยพัทยากลางค่ะน้ำชัยสุขุมวิทนะคะพัทยากลางเข้ามาสักประมาณห้าร้อยเมตร
ชัยใช่ ค่ะ
อ่ะได้
ใช่เพราะว่านิดเดียว
ปักหมุดมาก็เจอนะฮะ
ใช่ก็คือถ้าเกิด
Google Map
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดวิ่งมาจากเส้นสุขุมวิทจากศรีราชานะคะ หรือบางแสนนะคะขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ เออก่อนถึงไฟแดงพัทยากลางค่ะ จะสังเกตนำชัยพัทยาให้เลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็ขับตรงเข้ามาในลำชัยเลยนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ คุณจะเจอเอ่อโลตัส
โลตัส
นะอยู่ซ้ายมือนะคะ
อ่า
แล้วมองขวามือค่ะ คุณจะเจอป้ายเขียนว่ายำมันปากเลยค่ะ
มาไม่ถูกโทรถามได้
ใช่โทร
ใช
แช
ถามได้
่
ทมาถามก็ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขึ้นข้อมูลไว้ให้อีกรอบนึง
เลย
ใช่เลยค่ะ
นี้
มากันง่ายๆค่ะ แล้วก็ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
สิบเอ็ดโมง
ถึงถึง
เช้าถึงห้า
ห้าทุ่มเปิดทุกวัน
ห้าทุ่มโอ้โห
ทุกวัน
ทุกวัน
สิบเอ็ดโมงเช้าถึง
ค่ะ
ห้าทุ่มนะฮะเรียกได้ว่าบางทีมาเที่ยวพัทยาเนี่ยมาเที่ยวช่วงกลางวันเสร็จแวะมาทานก่อนกลับก็ได้เนาะอ่า
ห้าทุ่มนั่นเองค่ะ ใช่เลยค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาชิมกันแล้วกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรกัน
ไปเลยลุย
ลุย